วันนี้ผมจะมาแนะนำขั้นตอนการดึงเงินคืนนะครับ กรณีที่สมาชิกเติมเงินผิดเบอร์ไปนะครับ ต้องการดึงยอดเงินที่เติมผิดเบอร์ไปคืนนะครับ ให้สมาชิกคลิกที่เมนูแจ้งปัญหานะครับ เกี่ยวกับเรื่องนะครับก็คือการเติมเงินนะครับ รายละเอียดนะครับก็คือ นะครับให้สมาชิกใส่เบอร์ที่ต้องการดึงเงินคืนนะครับ เช่น ตามตัวอย่างนะครับ ให้สมาชิกนะครับใส่เบอร์นะครับที่ต้องการดึงเงินคืน จำนวนนะครับเงินที่ได้เติมผิดไป แล้วก็เวลาที่เราเติมเงินนะครับ แล้วก็กดที่ส่งข้อความนะครับ ระบบจะบอกว่าได้ทำการส่งข้อมูลของท่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้สมาชิกคลิกดูที่เมนูแจ้งปัญหาอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะเห็นว่าจะมีรายการที่เราขอดึงเงินคืนนะครับ กรณีที่ระบบทำการดึงเงินคืนให้แล้วนะครับสมาชิกสามารถมาตรวจสอบได้ที่หน้าประวัติการชำระ นะครับ จะเห็นว่าเครื่องหมายที่เป็นเครื่องหมายถูกนะครับ ที่เราเติมถูกตั้งแต่แรกนะครับ จะกลับกลายเป็นเครื่องหมาย X นะครับ คือไม่สามารถเติมได้นะครับ และคลิกดูที่หน้า My Account นะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ตรงประวัติการใช้ PV นะครับ ก็จะเห็นว่าระบบนะครับทำการชำระคืนนะครับ ยอดที่เราเติมเข้าไปนะครับ แล้วก็ยอดเงินคงเหลือณปัจจุบันนะครับ จะเท่ากับ PV ที่มีอยู่ด้านบนนะครับ ทั้งนี้การดึงเงินคืนนะครับ สมาชิกจะเสียค่าดึงเงินคืนนะครับ 3 บาทต่อครั้งนะครับ